เจาะลึก MV เพลง Rockstar ของลิซ่า Blackpink หลังพุ่งทะยานขึ้นอันดับหนึ่งเผยความเป็นไทยโปรโมทแหล่งท่องเที่ยวสู่สายตาคนทั่วโลก เรียกได้ว่าปล่อยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับมิวสิกวิดีโอ Rockstar ของซุปตาระดับโลกลิซ่าและลิซ่ามโนบาลหรือลิซ่า Blackpink ที่ต้องขอบอกเลยว่างานนี้เจ้าตัวใส่หนักจัดเต็มทำถึงแถมโปรโมทแหล่งท่องเที่ยวสำคัญสำคัญของประเทศไทยให้ออกมาสู่สายตาคนทั่วโลกได้อย่างดีเยี่ยมต้องบอกเลยว่าทำดีทำถึงจึ่งมากเรียกได้ว่าการกลับมาครั้งนี้ของสาวลิซ่านั้นนับได้ว่าเป็นการยืนยันให้ทั่วโลกได้เห็นกันล่ะค่ะว่าเธอคนนี้คือ Rockstar ศิลปินระดับโลกซึ่งการออกมาในครั้งนี้ของเธอมาในสไตล์ฮิปฮอปที่สาวลิซ่านั้นชื่นชอบซึ่งใน MV อย่างที่เราดูกันไปนะคะก็จะมีการใช้ location ที่คุ้นเคยกันดีอย่างเยาวราชที่เป็นสถานที่ถ่ายทำหลักของ MV นี้ซึ่งตามที่ข่าวออกมาก่อนหน้านี้ว่ามีการปิดถนนถ่ายทำกันถึงสามคืนเพื่อที่จะดึงสีสัญยามค่ำคืนที่เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของเมืองไทยออกมาให้ผู้คนได้รับรู้ถึงความสวยงามของไทยพร้อมกับการใช้เทคนิคพิเศษต่างๆระดับเดียวกันกับการถ่ายภาพยนตร์ในมิวสิกวิดีโอนี้ซึ่งสถานที่ในการถ่ายทำนั้นทางโฆษกกทมก็ได้มีการให้ข้อมูลว่าทางทีมของสาวลิซ่าได้มีการมาประสานตำรวจในการปิดถนนเยาวราชเพื่อการถ่ายทำตั้งแต่ตีสองจนถึงตีห้าส่วนทางเขตสัมพันธวงศ์ได้ขอความร่วมมือผู้ค้าในการให้ความร่วมมือของการถ่ายทำในครั้งนี้อีกด้วยนอกจากนี้ก็ยังมีอีกฉากใน MV นะคะเป็นฉากที่เห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าการถ่ายทำในประเทศไทยของเธอในครั้งนี้ของสาวลิซ่านั้นไม่ได้มีแค่เยาวราชเท่านั้นซึ่งถ้าใครได้ดูแล้วสังเกตใน MV ก็จะเห็นฉากจากบันไดเลื่อนในห้างที่มืดมิดมีแสงสีแดงดวงเดียวส่องอยู่ด้านหลังซึ่งคนที่คุ้นเคยก็จะสามารถรู้ได้ทันทีว่านั่นคือภายในห้างสรรพสินค้า New World บางลำพูที่ถูกทอดทิ้งร้างมานานกว่าสิบปีแต่ล่าสุดทางสำนักงานเขตพระนครก็ได้มีการได้เข้าไปปรับปรุงพื้นที่เพื่อพัฒนาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่จะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ในบริเวณเกาะรัตนโกสินทร์นั่นเองค่ะทั้งนี้แดนเซอร์ชาวไทยร้อยชีวิตที่ได้ร่วมถ่ายทำกับสาวลิซ่าซึ่งในงานนี้ก็ได้มีคนออกมาเผยถึงเบื้องหลังว่าทีมแดนเซอร์ถูกฝึกซ้อมให้นับจังหวะกันเองโดยไม่มีดนตรีจนกระทั่งลิซ่าปรากฏตัวจึงได้มีการซ้อมร่วมกับเพลงและศิลปินก่อนจะเริ่มถ่ายทำทันทีรวมไปถึงกลุ่มฮาเล่ที่ได้เข้าร่วมฉากก็ถือว่าเป็นอะไรที่คาดไม่ถึงกันเลยทีเดียวค่ะนอกจากนี้ใน MV ก็ยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่หลายคนสะดุดตาสะดุดใจกันเป็นอย่างมากก็คือนักแสดงสาวสวยสามคนที่ปรากฏตัวใน MV แม้จะไม่กี่วิแต่เรียกได้ว่าซีนใหญ่มากแต่ละคนนั้นเรียกได้ว่าเป็นสาวทรานเจนเดอร์ที่มีโปรไฟล์ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวมีตำแหน่งกันทุกคนเลยล่ะค่ะซึ่งต้องบอกเลยว่าก็เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่มีพลังอย่างยิ่งใหญ่เพราะ แอล จี บี ที คิว พลัส ชาวไทยได้อยู่ในมิวสิกวิดีโอระดับโลกที่ปล่อยในเดือน Pride Month และเป็นเดือนที่ประเทศไทยผ่านร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมสร้างประวัติศาสตร์ชาติแรกในอาเซียนอีกด้วย ซึ่งต้องบอกเลยว่างานนี้ก็ได้มีเหล่าแฟนๆหลายคนออกมาบอกว่าใน MV เป็นการให้พื้นที่ แอล จี บี ที คิว พลัส เยอะมาก หรือนี่อาจจะเป็นการฟาดแม่เกาฉากใหญ่เกี่ยวกับความหลากหลายที่แท้จริงหน้าตาเป็นแบบนี้ ซึ่งต้องบอกเลยว่านี่เป็นเพียงแค่การคาดเดาเท่านั้น ถึงอย่างไรก็ต้องบอกเลยว่าใน MV นี้จัดใหญ่จัดเต็มขนทัพของไทยอัดแน่นมาแบบเต็มๆ งานนี้พ่อค้าแม่ค้าเตรียมรับมือซอฟต์พาวเวอร์ครั้งนี้กันได้เลยค่ะ ซึ่งหลังจากที่มิวสิกวิดีโอนี้ได้ถูกปล่อยออกไปได้ไม่นาน ภายใน หนึ่ง ชั่วโมง ยอดวิวก็ได้มีการแตะไปเกือบ สอง ล้านวิว และใน ห้า ชั่วโมงแรกก็พุ่งทะยานมาจนถึง แปด ล้าน และยังคงเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ อย่างรวดเร็วอีกด้วย นอกจากนี้ในโลกโซเชียลอย่าง X หรือ Twitter ก็ได้มีการขึ้นแท่นเป็นอันดับหนึ่งได้อย่างรวดเร็ว เช่นกัน ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น กระแสและพลังของสาวลิซ่าในการกลับมาครั้งนี้ก็ได้สร้างปรากฏการณ์ทำแบรนด์ต่างๆ ออกมาทำ challenge ถนนเยาวราชโปรโมทสาวลิซ่ากันเต็มโลกออนไลน์ งานนี้ปังฉุดไม่อยู่ ใครที่ยังไม่ได้รับชม MV สุดจึ้งอย่าง Rockstar ก็สามารถไปรับชมความปังกันได้ที่ YouTube ช่อง L ลาวได้เลยค่ะ